เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน และลูกๆอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูระดับชั้นอนุบาลสองทุกท่านเลยนะคะ ครูเปิ้ลค่ะ
ครูอิงค่ะ
ครูสองค่ะ
ครูก้อยค่ะ
ครูตู่ค่ะ
และในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนที่ ห้า ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ซึ่งมีสาระการเรียนรู้ทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ตามองเห็นค่ะ
สอง หูได้ยิน
สาม กายสัมผัสค่ะ
สี่ จมูกรับกลิ่นค่ะ
ห้า ลิ้นรู้รสค่ะ
และนอกจากสาระการเรียนรู้แล้ว เด็กๆก็มีกิจกรรมดีๆ ที่จะได้เรียนรู้กับคุณครูระดับชั้นอนุบาลสองทุกคน มีอะไรบ้างคะครูอิง
เราก็จะมีคลิปวิดีโอเพลงและคลิปวิดีโอเนื้อหาสาระความรู้ต่างๆนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ
รวมไปถึงกิจกรรมสนุกสนุกสนุกเกี่ยวกับ ประสาทสัมผัสทั้งห้าเช่นไรคะครูก้อย
เช่นการชิมรสค่ะ นอกจากการชิมรสแล้วนะคะ ยังมีอะไรเพิ่มเติมคะครูตู่
การใช้กายสัมผัสค่ะ
เด็กๆอยากเรียนรู้กิจกรรมดีๆ จากครูระดับชั้นอนุบาลสองแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะ
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ
พกเจลล้างมือกันด้วยนะคะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย